กีฬาถือว่าเป็นเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในสังคม มองด้านหนึ่งเป็นเครื่องมือในการสร้างความรู้จักของคนในสังคม เป็นเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ และเป็นการออกกำลังกาย ไม่เพียงแค่นั้น กีฬายังนับเป็นวัฒนธรรมอีกด้วย หากเป็นวัฒนธรรมไทยเรา กีฬาเซปักตะกร้อถือว่าเป็นกีฬายอดนิยมมาก เรามาทำความรู้จักกับกีฬาชนิดนี้กันครับ ตะกร้อเป็นการละเล่นของไทยมาแต่โบราณ แต่ไม่มีหลักฐานแน่นอนว่ามีมาตั้งแต่สมัยใด แต่คาดว่าราวๆต้นกรุงรัตนโกสินทร์ มีหลักฐานคือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระแก้ว กรุงเทพมหานคร ซึ่งสร้างตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เป็นภาพศิลปะเรื่องในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ เป็นภาพหนุมานกำลังเล่นเซปักตะกร้อ อยู่ท่ามกลางกองทัพลิง คำว่าตะกร้อ ตามพจนานุกรมหมายถึง ของเล่นชนิดหนึ่งที่สานด้วยหวายสำหรับเตะเล่น ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้คำนิยามไว้ว่า ลูกกลมสานด้วยหวายเป็นตาตาสำหรับเตะ ในการค้นคว้าหาหลักฐานเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดการเล่นกีฬาตะกร้อในอดีตนั้น ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจน ว่าตะกร้อนั้นกำเนิดจากที่ใด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากีฬาชนิดนี้เล่นกันในหลายประเทศของกลุ่มอาเซียน เลยทำให้แต่ละประเทศต่างก็เคลมว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดของกีฬาชนิดนี้ด้วยเหมือนกัน แต่เท่าที่มีการพิสูจน์หลักฐานกันมาได้ นั้นเชื่อกันว่าประเทศพม่าในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ตอนนั้นมีการตั้งค่ายทหารโพสามต้น ทหารในตอนนั้นได้ทำการเล่นกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการรบด้วยการเล่นตะกร้อ พวกเขาเรียกมันว่าชินลงในพงศาวดารจีนมีการบันทึกเอาไว้ว่า ชาวจีนไปตั้งรกรากในอเมริกา ได้เอากีฬาชนิดนี้ไปเผยแพร่ เรียกว่าเต็กโก ส่วนของไทยเรานั้นก็มีการกล่าวถึงกีฬาชนิดนี้เหมือนกัน ตามประวัติศาสตร์บอกว่ากีฬาตะกร้อมีจุดต้นกำเนิดสองอย่าง หนึ่ง เลยย้อนกลับไปในอดีต นักโทษที่ทำผิดจะถูกเอาใส่ตะกร้อคล้ายกรงขังขนาดใหญ่ ที่สานด้วยหวาย จากนั้นก็เอากรงขังดังกล่าวไปให้ช้างเตะไปมาเพื่อทำโทษ ส่วนอีกเรื่องนำมาจากพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาที่มีการพูดถึงการเล่นกีฬาชนิดนี้ด้วย การเล่นตะกร้อมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องมาตามลำดับ ทั้งทางด้านรูปแบบและวัตถุดิบในการทำ จากสมัยแรกเป็นผ้า หนังสัตว์ หวาย จนถึงประเภทสารสังเคราะห์ หรือว่าพลาสติก การเรียกชื่อตะกร้อของประเทศต่างๆมีดังนี้ พม่าเรียกว่าชินลง ลาวเรียกว่ากะต้อ มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไนเรียกว่าลากา อินโดนีเซียเรียกว่าลาโก ฟิลิปปินส์เรียกว่าซีป้า สาธารณรัฐประชาชนจีนเรียกว่าแต็กโก ส่วนประเทศไทยเรียกว่าตะกร้อประเภทของกีฬาตะกร้อ การเล่นตะกร้อในประเทศไทยเท่าที่ปรากฏมาแต่เดิมจนถึงปัจจุบันมีอยู่แปดประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง ตะกร้อวงเล็ก สอง ตะกร้อวงใหญ่ สาม ตะกร้อเตะทน สี่ ตะกร้อพลิกแพลง ห้า ตะกร้อชิงธง หก ตะกร้อลอดห่วง เจ็ด ตะกร้อข้ามตะข่าย แปด เซปักตะกร้อ
เก้าต่อสองแล้ว เสิร์ฟหยอด อิมานตั้งล้นครับโอ้โห แม่ชาติต้องขอบคุณครับตั้งล้นข้ามมาชาติสวนจังหวะแรก แม่ชาติเป็นตัวตั้งนะครับ มาให้ซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้ก็เลยต้องจัดการซะ
เซปักตะกร้อสันนิษฐานว่าไม่ได้เป็นกีฬาดั้งเดิมของไทยอย่างแน่นอน เพราะคนไทยนิยมเล่นเฉพาะตะกร้อวง ตะกร้อลอดห่วง และตะกร้อข้ามตะข่ายแบบไทย ส่วนประเทศมาเลเซียสิงคโปร์เริ่มมีการเล่นตะกร้อข้ามตะข่ายในตอนปลายสงครามโลกครั้งที่สอง หรือประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยประเทศมาเลเซียได้ประกาศยืนยันว่าตะกร้อเป็นกีฬาของประเทศมาลายูเดิม เรียกว่าเซปักลากา การเตะตะกร้อเป็นการที่ผู้เล่นได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วน ฝึกความว่องไว ความสังเกต มีไหวพริบ ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสง่างาม และการเล่นตะกร้อนับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างหนึ่ง